สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำวิธีปลูกข้าวในกระถางเบอร์ 11 หรือเบอร์ 12 นะคะ จากรวงข้าวที่ติดมากับฟางข้าวค่ะ ช่วงที่เพาะเห็ดฟางนะคะ ซื้อฟางมาเพื่อเพาะเห็ดฟางค่ะ พอดีมีรวงข้าวติดมากับฟางที่เราซื้อมาด้วยนะคะ เลยนำมาบ่มต้นกล้านะคะ แล้วลองปลูกข้าวดูค่ะ บ่มโดยการที่ใช้ฟางข้าวผสมปุ๋ยคอก และผสมรวงข้าวไปด้วย ใส่ไว้ในตะแกรงนะคะ และรดน้ำพอชุ่ม จากนั้นใช้ถุงดำใส่ไว้และปิดปากถุงให้แน่นนะคะ ทิ้งไว้ 4 คืนค่ะ แล้วเรามาเปิดดูนะคะ ก็จะพบว่าเมล็ดข้าวมีรากและมีต้นกล้าเกิดขึ้นแล้วนะคะ จากนั้นก็นำไปปลูกในกระถางนะคะ ใช้ดินใบก้ามปู ผสมปุ๋ยคอก ผสมฟางข้าว ผสมรวมกัน แล้วใช้ต้นกล้าของข้าวนะคะ ปลูกได้เลยค่ะ ประมาณ 15 วัน จะรดด้วยฮอร์โมนไข่ค่ะ ผ่านไปอีก 15 วัน เราจะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ จากนั้นก็รดแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ 3 เดือนผ่านไปนะคะ ต้นข้าวก็เริ่มออกรวงข้าว ออกรวงข้าวครบทุกต้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆรับชมแล้วชอบใจ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งหน่องไว้คอยรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ